สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมแป๊ะอ้วนนะครับชวนทำกับข้าว เมนูสำหรับวันนี้นะครับวันนี้เราจะทำไก่ผัดตะไคร้นะครับ ก็จะมีไก่อันนี้จะเป็น น่องสะโพก นะครับ ให้เขาหั่นมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้สามน่องประมาณหนึ่งกิโลนะครับสามน่องสะโพก ประมาณหนึ่งกิโลได้นะครับ แล้วก็จะมีตะไคร้ซอยไว้นะครับประมาณห้าต้น แล้วมีตะไคร้นี่สักสองสามต้นสองต้นได้นะครับหั่นเอาไว้เดี๋ยวเรามาใส่ต่างหากอีกทีหนึ่งเพื่อความหอม นะครับ ให้ความหอมของตะไคร้เน้นตะไคร้นะครับเพราะว่าผัดตะไคร้ อันนี้ก็จะเป็นพริกแล้วก็กระเทียมกระเทียมนี้ผมไปบุบุให้เขาพอแตกก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไปตำจะได้โขลกกันง่ายๆ นะครับกระเทียมประมาณสักแปดถึงสิบกลีบประมาณนี้นะครับแล้วแต่กลีบเล็กกลีบใหญ่ แล้วก็พริกนี่ก็น่ากลัวจะประมาณสักสิบเม็ดนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยอันนี้ตามสะดวกเลยนะครับ พริกไทยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับพริกไทยเม็ด แล้วก็ใบมะกรูดฉีก นะครับเครื่องปรุงหลักๆจะมีประมาณนี้ นะครับพวกพวกซอสพวกน้ำมันหอยไปเดี๋ยวไปปรุงในกระทะ นะครับ เอาละครับของหลักๆนะครับนี่พร้อมหมดแล้วเดี๋ยวเราไปโขลกพริกกระเทียมแล้วก็ตะไคร้กันก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวเราโขลกพริกไทยก่อนนะครับเดี๋ยวพอเขาเปียกมันจะโขลกยากยีๆให้เขาแตกก่อน พอแตกเล็กน้อยเราก็ใส่ ตะไคร้ลงไปตำก่อนนะครับ พอตะไคร้พอแหลกแล้วก็ใส่ พริกกับกระเทียมลงไปเลยนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับเรา ตักออกไว้ น้ำล้างครก น้ำล้างครกนี่เราไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเอาไป รวนพร้อมไก่อีกทีหนึ่งนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับเราก็ใส่ พริกที่เราตำไว้ พอหอมเหลืองดีแล้วนะครับใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเอาน้ำล้างครกนะครับที่เตรียมไว้ใส่ลงไปนะครับ นะครับก็เคี่ยวไปจนงวด เนี่ยนะครับผมก็คงจะเอางวดประมาณนี้นะครับ น้ำเราจะได้ไว้คลุกข้าว นะครับหลังจากนี้เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา กะกะเอานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาชิมตามชอบของเรานะครับ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ที่เราซอยเป็นท่อนๆไว้นะครับ จะได้มีกลิ่นตะไคร้สดๆกันเลย หลังจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ เสร็จแล้วดับไฟนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไก่ผัดตะไคร้นะครับกลิ่นหอมของตะไคร้นะครับแล้วก็พริกไทย รสออกแซ่บนิดๆแหละนะครับ อร่อยทีเดียว นะครับลองทำกินกันดูนะครับคลุกข้าวร้อนๆ <laughs> ตามสูตรเลย เอาละครับคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ